ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสุข Amulet นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมมากับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับแห่งวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับผมกำลังร้อนแรงอยู่มากๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับผมสร้างกุฎิสงฆ์นั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเหรียญหน้ายักษ์เนาะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ นี่โอ้โหมี2ชั้นนะครับผม ดูนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อนี้เลย ดูลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่โอ้โหยังกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังกับเนื้อนาคเนาะโอ้โหสวยมากๆนะครับผมผิวพิงโกเลยนะครับนี่ เนื้อนี้ก็คือเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม สวยงามมากๆนะครับผมนี่เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นพิมพ์นิยมเนาะหน้าใบหน้าแบบนี้ใบหน้านิยมเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นผลงานของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับผมนี่เป็น ฝีมือการแกะของอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เลยนะครับผมถือว่า สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแกะซีลดูกันดีกว่าเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม มาตัดซีลเลย มาโดนอากาศครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย อึ๊บ โหน้ำหนักเยอะมากๆนะครับผม นี่เลยนะครับผมเหรียญก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงเนาะเดี๋ยวผมให้ดูใบรายการนะครับผมแป๊บนึงนะฮะ นี่เนื้อนี้เนื้อทองแดงนะครับผมสร้างอยู่ที่ 3,060 เหรียญนะครับผมนี่เป็นเนื้อที่รายการที่7นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งมีวงเล็บด้วยตรงนี้เห็นไหมครับผมพิเศษลงท้าย9ลงยาจีวรนะครับผม ของผมได้แบบพิเศษนะครับผมพิเศษใส่ไข่ครับผม <laughs> อันนี้ก็ได้แบบลงยาจีวรมาเนาะก็ถือว่า หายากนะครับผมรายการแรเลยนะฮะนี่ รุ่นนี้ก็ถ้าเป็นเนื้อไหน ที่มีลงยาจีวรแบบนี้เนี่ยก็จะสร้างน้อยนะครับผมราคาก็ค่อนข้าง กระโดดขึ้นไปอีกนะครับผม ดูนะครับ ความสวยงามความคมชัดนะครับเนี่ย อันนี้ก็ตกอยู่ แบบนี้เนี่ยเนื้อนี้ก็คงมี306เหรียญปะครับก็ประมาณนั้นนะครับผม ถือว่าสร้างน้อยมากๆเลยนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างอยู่ที่102ลังเท่านั้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะครับ ขอบเหรียญก็มีการยกขอบแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอักขระเลขยันต์อะไรไปนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผม นี่เลยนะครับรอบๆตรงนี้เลยนะครับ สวยงามจัดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราลงกล้องส่องกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ใบหน้าแววตาหลวงปู่นี่แน่นอนนะครับผมนี่ได้มาจากเจริญพรบนแน่นอนนะครับใบหน้าแบบนี้เนี่ย สวยงามจัดเลยนะครับผมนี่ดูริ้วหน้าผากของหลวงปู่นะครับ มีความคมชัดแบบนี้เลยครับผม นี่ขนาดเนื้อล่างๆนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยยังสวยขนาดนี้ อ่ะลงมาที่ สังคตินะครับผมนี่ มีตอก โค้ดด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมครับมีโค้ดตอกด้วยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมีเลข9ด้วย นี่ก็คือเหรียญเนี่ยลงท้ายด้วยเลข9แน่นอนแหละก็คือลงยาจีวรนะเนาะ เดี๋ยวไปดูหมายเลขเหรียญก่อนดีกว่านะครับว่าหมายเลขเหรียญเลขอะไรนะครับนี่มาดูนะครับหมายเลขก็คือ1479นะครับผมเลขของเหรียญเหรียญนี้นะครับโอ้โหนี่เห็นไหมลงท้ายด้วย9นะครับผมจะมีลงยาจีวรแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหสวยจัดเลยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยครับผมว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยน้ำหนักเยอะมากๆเลยนะครับผมเยอะกว่าเหรียญไข่เหรียญปกตินะครับผม ก็ด้านหลังก็เป็นเหมือนหลังเต่าด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมนูนๆออกมาแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้เห็นชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่โอ้โห ถ้าท่านใดสนใจรายการนี้ก็เดี๋ยวติดต่อมาที่ LINE ID ของผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดแบ่งปันให้เนาะ เปิดเบาๆนะครับ นี่เริ่มตามหากันแล้วนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ย เริ่มร้อนแรงแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ก็ด้านบนก็จะมีเขียน ชื่อหลวงพ่อนะครับเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับผม แล้วผมสังเกตเห็นที่ผิวด้านหลังนะครับผมจะเป็นผิวเหมือนเม็ดทรายนิดๆนึงเนาะก็เป็นผิวทรายๆนะครับผมมีความหยาบนิดๆนะครับถือว่า คลาสสิกสวยงามมากๆนะครับผม ที่ตรงนี้นะครับผมที่ตรงนี้ก็ มีต่อโค้ดด้วยนะครับผมเป็นโค้ดพระพุทธนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ถัดลงมาก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมเป็นโค้ดตัวอุนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนตรงกลางของเหรียญนี่ก็เป็นยันนะครับผมนี่เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับผม แล้วที่ฝั่งซ้ายก็มีหมายเลขโค้ดนะครับหมายเลข run number นะครับผมนี่ เป็น1479นะครับเหรียญนี้นะฮะ เฮ้ยข้างล่างนี่ก็มี โค้ดพระพุทธอีก1จุดนะครับผมมี2จุดเลยนะครับในเหรียญนี้เนี่ย ตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดนะครับ มี2จุดเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็ตรงกลางที่ด้านล่างตรงนี้ก็มีปีพศบอกนะครับผมอันนี้ก็ปี2566นั่นเองนะครับแล้วก็วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับนี่ โอ้โห ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเหรียญแบบนี้นะฮะ นี่ต้องรีบหาเก็บกันแล้วครับผม มาดูที่ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนี่คือถือว่าหนามากๆนะครับผม หนามากๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเหรียญรุ่นพิเศษนะครับผมสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เปิดแบ่งปันนะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยก็ทักมาที่ LINE ID ของผมได้นะครับผม ID LINE ก็คือ ronalit.111 นะครับทักมาสอบถามราคาได้นะครับผมเปิดแบ่งปันราคาเบาๆแน่นอนนะครับ เหรียญหายากแบบนี้เนี่ยควรค่าแก่การสะสมนะครับผม เก็บสะสมเก็บบูชานะครับ แบบนี้เลยนะครับผิวนี่คือแบบเหมือนผิวนาคเลยอะเหมือนเนื้อนาคเลยอะ เห็นไหมฮะ สวยงามจัดเลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ